ที่จังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยสำนักงานการค้าภายในและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะสำรวจราคาสินค้าพบสินค้าส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่ในราคาเดิมค่ะแต่พืชผักนั้นราคาสูงขึ้นในขณะที่เนื้อหมูนั้นถูกลงค่ะ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามนายวิริศผลสันติสราวุธพานิชจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยการค้าภายในจังหวัดมหาสารคามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกสำรวจราคาสินค้าภายในตลาดสดนะคะอาทิราคาเนื้อหมูเนื้อไก่และผักสดตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเรื่องห้ามการฉกฉวยโอกาสกักตุนสินค้าและจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควรเนื่องจากได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นในพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทางด้านที่พักอาศัยและความยากลำบากในการหาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและอาจมีการฉกฉวยโอกาสกักตุนและจำหน่ายสินค้าในราคาที่สูงเกินสมควรดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจึงได้ออกประกาศให้กับผู้ประกอบการห้ามไม่ให้ดำเนินการใดๆโดยจงใจจำหน่ายสินค้าในราคาที่สูงเกินสมควรห้ามไม่ให้กักตุนสินค้าหรือปฏิเสธการจำหน่ายหรือไม่นำสินค้าออกจำหน่ายหรือเสนอขายตามปกติโดยไม่มีเหตุสมควรนะคะโดยให้มีการปิดป้ายแสดงราคาสินค้าที่จำหน่ายให้ชัดเจน กรณีพบว่ามีการจำหน่ายสินค้าในราคาสูงเกินสมควรกักตุนสินค้าปฏิเสธการจำหน่ายหรือไม่นำสินค้าออกจำหน่ายโดยไม่มีเหตุอันสมควรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะและกรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคาหรือจำหน่ายไม่ตรงกับป้ายราคาที่แสดงไว้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและจากการตรวจสอบตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามในครั้งนี้พบว่าราคาสินค้าส่วนใหญ่ยังคงราคาเดิมแต่เนื้อหมูกลับมีราคาถูกลงเนื่องจากฟาร์มหมูได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเจ้าของฟาร์มจึงต้องเร่งระบายหมูออกนะคะทำให้เนื้อหมูนั้นมีราคาถูกลงโดยราคาเนื้อหมูอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทส่วนผักสดเกือบทุกชนิดปรับราคาขึ้นเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมทำให้พืชผักนั้นมีราคาสูงขึ้นและพบว่าผู้จำหน่ายบางรายไม่ติดราคาสินค้าทางพาณิชย์จังหวัดได้ตักเตือนให้ปฏิบัติให้ถูกต้องค่ะ